สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้สาวบัวพาพี่พาน้องมาเบิ่งกระเช้าผักเพื่อสุขภาพเนาะพี่น้อง อันนี้มาอัปเดตก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ สาวบัวสิพามาเบิ่งออเดอร์ในรอบเช้าเนาะพี่น้อง สำหรับกระเช้าผักเนาะ ที่เห็นนี่คือแม่นทั้งเบิดเลยพี่น้อง อันนี้คือเป็นกระเช้าใหญ่เนาะ ทั้งเบิดเจ็ดกระเช้าเนาะพี่น้อง ในรอบเช้า แต่ว่ารอบบ่ายเนาะ ก็บ่มั่นใจว่าสิมีอีกบ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าได้ยินมาแว่วๆอยู่เนาะ ว่ารอบบ่ายสิมีอีกเนาะ จำนวนเท่าใดสาวบัวยังบ่ทันได้ฮู้เนาะ เพราะว่าต้องรอคอนเฟิร์มอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวสาวบัวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีรอบบ่ายเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้สิให้เบิ่งในรอบเช้าก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นกระเช้าจากทางฟาร์มเฮาเนาะ ที่เฮาได้เฮ็ดขึ้นมาเพื่อจัดจำหน่ายแล้วก็เอาไปแจกนำเนาะพี่น้อง เทิงจำหน่ายเทิงแจกเนาะ ที่ถ่ายให้เบิ่งนี่ก็เพื่อว่าพี่น้องคนใดที่สนใจเนาะ อยากมาอุดหนุนกระเช้าผักของเฮาเนาะพี่น้อง ก็ยินดีได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ สั่งเข้ามาได้เนาะ ผู้ใดที่อยู่ใกล้เนาะพี่น้อง ผู้ใดที่อยู่ใกล้อนุสาวรีย์ชัยเนาะพี่น้อง ผู้ใดที่เป็น FC ของสาวบัวสิฮู้เนาะว่าสถานที่ของสาวบัวนี่ก็คือดาดฟ้าห้างเซ็นตะวัน อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็สั่งจองกันเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ อันนี้คือเฮามาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่ากระเช้าของเฮาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นกระเช้าใหญ่เนาะ กระเช้าใหญ่ ราคาก็บ่แพงพี่น้อง ราคาบ่แพง ราคาน่าฮักน่าฮักเลยเนาะ กระเช้าผักเพื่อสุขภาพเนาะพี่น้อง รับรองว่าถ้าเฮาเอาไปมอบให้ผู้ใดนี่ รับรองว่าดีใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งของดีๆให้ผู้คนที่เฮาเคารพนับถือเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นพืชผักแบบปลอดสารเนาะ จริงๆ การมอบมันก็มอบได้หลายรูปแบบเนาะพี่น้อง อาจสิเป็นมอบแบบสิ่งของที่มีราคาเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ถึงแม้นว่าสิบ่มีราคาสูงเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันอาจสิเป็นคุณค่าทางจิตใจก็ได้เนาะ นี่เนาะ บ่จำเป็นต้องมอบสิ่งของที่มันมีราคาแพงๆเสมอไปเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาคิดว่าเฮาสิมอบ แค่เฮาคิดว่าเฮาสิมอบ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะพี่น้อง ภูมิใจทั้งผู้ได้รับและก็ผู้มอบให้เนาะพี่น้อง นี่ละสาวบัวก็เลยมาถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะ ให้เบิ่งความสวยความงามนำเนาะ แล้วก็มาโปรโมทก็ว่าได้พี่น้องเนาะ มาโปรโมทก็ว่าได้ เพื่อว่าผู้ใดที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่เนาะพี่น้อง มอบให้ผู้ที่เฮาเคารพนับถือเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถ้าผู้ใดสนใจก็ลองสั่งจองเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ พิกัดก็สิอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยเนาะพี่น้องเนาะ แถบกรุงเทพฯเฮาเนาะ ส่งให้ได้พี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าไกลจากนี้ไปเฮาก็บ่มั่นใจเนาะ สาวบัวก็บ่มั่นใจว่าเพิ่นส่งได้ส่ำใดเนาะ เพราะว่าส่งผักมัน ถ้าส่งไกลเกินไปหลายมันก็อาจสิบ่สะดวกเนาะพี่น้อง นี่เนาะ เป็นการมาถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวรอบบ่ายเนาะพี่น้องจั่งคอยติดตามเบิ่งว่าสาวบัวสิมีอีกเท่าใดเนาะ สำหรับกระเช้าในมื้อนี้เนาะพี่น้อง นี่ล่ะ สำหรับกระเช้าเนาะพี่น้อง เมื่อปีที่แล้วนี่ อย่างที่สาวบัวเคยเว้าให้ฟังเนาะ เกือบ 100 พี่น้องเนาะ เกือบ 100 แต่ว่าปีนี้ก็อันนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆพี่น้อง มื้อละสี่ห้าอันเนาะ แต่ว่าสำหรับในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับในมื้อนี้รอบเช้าเนาะ กระเช้าใหญ่เจ็ดกระเช้าเนาะพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้วเนาะ อีกจักคราวหนึ่งเดี๋ยวก็สิมีลูกค้ามารับเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ เดี๋ยวจั่งคอยติดตามเบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งคอยติดตามเบิ่งว่าสาวบัวสิเฮ็ดแบบใดต่อ หรือว่าสิมีออเดอร์เข้ามาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดสาวบัวก็ขอกำลังใจจากพี่จากน้องนำแหน่เด้อพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ หรือว่าฝากพี่น้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้สาวบัวในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ สาวบัวก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบเนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันในตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สบายดี